สวัสดี FC แล้วก็ผู้ชมนะครับ คลิปนี้พามาดูล่ำซำครับ เนี่ยไม้มงคลไหมชื่อก็ล่ำซำอยู่แล้ว ใส่สวยๆนะครับ ใส่ถุง6 คูณ 14 7 คูณ 14อันนี้พอมันโตขึ้นนะครับ รากทะลุถุงก็เปลี่ยน อันนี้ผมเอาถุงปลูกผักมาใส่เลยนะครับ ปลูกมะเขือเทศผมมาใส่เลยนะครับถุงแสนดี นี่ ขึ้น3ชั้นเมื่อไหร่เปลี่ยนถุงทันทีนะครับ ใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ เขียว เนี่ยอยากทำมันโตขึ้นอย่างเงี้ย ครับ ใส่ถุง แสนดีเลยนะครับ ฟอร์มสวยๆ3ชั้น4ชั้น เดี๋ยวเลี้ยงให้สวยๆก็ค่อยๆเอาไปปลูก นะครับผม ล่ำซำ ฟอร์มสวยๆ ใส่ถุงแสนดีเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ให้ดูความงามของล่ำซำไม้มงคล